อเมริกาอนุญาตให้นำไปจำหน่าย เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ที่ลดความอ้วนตัวแรกของประเทศไทยส่งเข้าไปขายในอเมริกาโดยอย.เนี่ยตัวเลขนะฮะ ในแผงการตลาดของเอเชียนไลฟ์ปัจจุบัน ซูเปอร์ไอโซอยู่ในแคปซูลที่เราเรียกว่าทริมวันทริมแปลว่าเพรียว one ก็ someone anyone คนใดคนหนึ่งหรือทริม number one นะฮะ ครั้งละ 2-3 เม็ดกับน้ำ1แก้วแล้วก็ก่อนอาหารครึ่งชั่วโมงเพื่อโอกาสมันละลายนะครับโอกาสมันละลาย ตรงนี้บางคนถึงมื้ออาหารแล้วบอกอ้าวครึ่งชั่วโมงที่แล้วลืมกินแคปซูล แต่มันหิวแล้วอ่ะเพราะนั้นก็ไม่กินแคปซูลซะเลยนะครับเมื่อกินข้าวโดยไม่กินแคปซูลอยู่บ่อยๆไอ้ที่เราบอกว่าอาทิตย์2อาทิตย์แรกเริ่มจะรู้สึกก็จะไม่รู้สึกหรอกแล้วก็จะบอกว่าไม่ได้ผลนะแต่ไม่ได้โทษตัวเองว่าเป็นคนขี้ลืม เพราะนั้นเราก็เลยออกผลิตภัณฑ์อีกตัวนึงครับโอ้โทษ ไม่ใช่ คนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ชนิดแคปซูลนะคนหนึ่งก็คือคุณมณีชัยประพันธ์ ใช้อันนี้เป็นพรีเซนเตอร์คนแรกแรกของเราตั้งแต่ 7-8 ปีที่แล้วนะครับ เขาลดไป 34 กิโลนะ โยโย่มาจากตัวอื่นหลายครั้งแล้วก็อะไรตายอยากในการไม่อยากลดไม่อยากไปใช้ผลิตภัณฑ์ลดความอ้วนอีกแล้วอยู่ที่เชียงรายวันนั้นผมไปบรรยายเขาก็ถูกขย้าขยอให้เขามาฟังผมบรรยาย พอรู้ว่าเธอโยโย่มาจากหลายตัวก็บอกว่าขอให้คำนึงถึงว่าเราคือบุคคลพิเศษแล้วนะครับ ให้ออกกำลังกายร่วมด้วยเขาใช้แคปซูลแค่วันละ6แคปซูลนะครับ2 2 คูณ 3 2 2 2เช้าเช้าก่อนอาหารแล้วก็ออกกำลังกายด้วยเธอก็ทำปฏิบัติตามอย่างดีเลย เดือนแรก น้ำหนัก เฉยๆแต่ไขมันไอ้ตามเนื้อตามตัวเนี่ยเริ่มอ่อนเริ่มเหลวเอวเลยแล้วนะเดือนที่2ลดเร็วมากเดือนที่2ลดพรวดเลยแล้วเดือนที่4อยู่ตัวนะอยู่ตัวเริ่มไม่ลดแล้วแล้วเธอก็เป็นอย่างนี้ฮะแว่นเธอก็หายไปด้วยแล้วเธอลดแว่นไปด้วย แต่ด้วยความตั้งใจคืออยากจะสวยเพราะว่าเธอใช้ผลิตภัณฑ์ลด ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางของเราด้วยนะครับ ไขมันหายไปแต่ไฝไม่หายนะฮะสังเกตดูเพราะนั้นคนเดียวกันแน่นอนใช่ไหม โอเคครับ สำหรับคนที่ขี้ลืม เราก็มีรสส้ม ชงดื่มก่อนกินอาหาร ครึ่งชั่วโมงที่แล้วที่บอกว่าควรจะกินแคปซูลอ้าวลืมแล้ว หยิบอันนี้ขึ้นมาเลยชงใส่ชงน้ำครึ่งแก้วนะ แล้วอร่อย นั่งลงไปสั่งก๋วยเตี๋ยว หรือดื่มแล้วไปสั่งก๋วยเตี๋ยวกิน ทำได้ทันทีนะครับไม่แต่ดื่มแล้ว อย่าเผลอใจไปเที่ยวแล้วอีกครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงค่อยกลับมากินข้าวกินก๋วยเตี๋ยว เราจะพบว่า อาการเผาผลาญไขมันในร่างกายของเรามันรุนแรงมากจนเราจะทนไม่ค่อยไหว นะมันเกิดความรู้สึกโอ้มันโหยเหลือเกินจนสั่นนะครับ เพราะฉะนั้นจำไว้เลยนะครับ รสส้มสำหรับคนที่ลืมนะฮะแต่ก็จะไม่สำหรับคนชะล่าใจ กินปุ๊บ ภายใน5นาทีทานข้าว นะเพราะทำให้ออกฤทธิ์อย่างรวดเร็วทันทีเพราะมันละลายน้ำแล้วก็ในโดสที่สูงมากๆนะครับ ครั้งละ 1-2 ซองครับกับน้ำครึ่งแก้วนะฮะถ้าเกินครึ่งแก้วมันจะไม่ค่อยอร่อยนะครึ่งแก้วนี่กำลังอร่อย ดื่มแล้วรับประทานอาหารดีวันละ 2-3 ครั้ง ครับ โอ้ หลุด ทำไมถึงได้หลุดไขมันหายไปพร้อมๆ ในระหว่างนี้ใครมีคำถามอะไรไหมฮะ ครับ
สมมติว่าตอนเช้าเราไม่ได้ทานข้าว เราก็ไม่ต้องกินตัวนี้ แคปซูลก็ไม่ต้อง ทีนี้พอตอนเที่ยงเนี่ย สมมติว่าเราลืมเรากินตัวนี้แทนได้ถูกป่ะคะ ก็คือกินตัวนี้ก่อนแล้วก็กินข้าวเลยพอตกตอนเย็นเนี่ยเราใช้แคปซูลแทนคือกินร่วมกันได้ใช่ไหมคะ
เราจะใช้อย่างเดียวตัวใดตัวหนึ่งหรือกินร่วมกันก็ได้นะครับ โดยที่คำนึงไว้อย่างนี้ว่า1ซองเท่ากับ3แคปซูล1ซองเท่ากับ3แคปซูลวันหนึ่งก็ประมาณ6แคปซูลหรือว่าประมาณ2ซองสำหรับคนทั่วไปขอบคุณมาก สมัยก่อนที่เราเคยรุ่งมากเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ลดความอ้วนของเรา แล้วก็มี ภาวะที่คนกลัวการลดความอ้วนเกิดขึ้นจากมีสาวน้อยคนหนึ่ง กำลังจะไปประกวด ในเวทีประกวดความงาม แล้วก็ไปรีดไขมันออกที่เชียงใหม่ แล้วก็ตาย ประมาณ6ปีที่แล้วใครจำได้บ้างนะก็เกิดภาวะ ความกลัว การลดความอ้วน ซึ่งเกิดขึ้นจากการระดมของวงการแพทย์และวงการสาธารณสุขคือออกประกาศเตือนออกมาจนกระทั่งกระเทือนไปหมดผลิตภัณฑ์ของเราปลอดภัย 100% ก็โดนกระเทือน อะไรเกิดขึ้นล่ะสมาชิกเอเชียไลฟ์ของเราซึ่งเคยผ่อนรถผ่อนบ้าน นะ ผ่อนไปแล้วอ่ะตั้งหลายเดือนเอาอยู่ๆมันขาดผ่อนแล้วนะ เพราะรายได้มันลดอย่างรวดเร็วเลย ทำยังไงล่ะ ก็เป็นหน้าที่ของกัปตันต้องช่วยตรงนั้น ในเมื่อคนเขากลัวความอ้วนเราก็ไปเอาผลิตภัณฑ์ลดความอ้วนที่ใช้ทา นะ แล้วถ้าเขาบอกว่าทาแล้วมันจะตายไหม ก็ปล่อยให้เขาไปให้อ้วนให้ตายไปก่อนปล่อยให้อ้วนไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็แก้สถานการณ์ตรงนั้นโดยการ ทำเป็นผลิตภัณฑ์ลดความอ้วนที่ใช้ทา ไม่ต้องกิน นี่คือหลักการของการทำงานของนักวิทยาศาสตร์ที่ต้องการแก้ไขสถานการณ์ตอนนั้นนะครับเราก็เอาผลิตภัณฑ์นั้นเอาสิ่งที่อยู่ในแคปซูลที่เรากิน มาใส่อยู่ในครีมที่เราใช้นะครับแล้วก็ผสมกับสารธรรมชาติอีกชุดหนึ่งนะ สูตรเฉพาะ แล้วก็ตั้งชื่อว่า Slim Safe Slim Safe คือเพรียวได้อย่างปลอดภัยนะมันเป็นสูตร Slim Safe ของนักวิทยาศาสตร์ที่ออกมาแก้ไขสถานการณ์ ตอนนั้นแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่จำหน่ายไปทั่วโลกขณะนี้ 27 ประเทศ ครับ ก็เป็นทริมวันในรูปขวดสีเขียวนะครับลดไขมันส่วนเกินใต้ผิวหนังนะ ทำเสร็จแล้ว เช่นกันกับการทำงานของเราทุกครั้งเราก็ไปรายงานในที่ประชุมวิชาการสมุนไพรโลกครั้งที่3นะผมก็ไปบรรยายในนามตัวแทนประเทศไทยคนเดียวนะครับ แล้วใน Slim Safe เนี่ยก็ประกอบด้วยพระเอกของเราหรือนางเอกของเราก็แล้วแต่นะ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์อีกชุดหนึ่ง เครื่องสำอางอีกชุดหนึ่งสารสกัดอีกชุดหนึ่ง ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างและกระตุ้นกระบวนการสลายไขมันใต้ผิวหนังนะครับกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดที่สำคัญก็คือกระชับผิวไม่ให้เหี่ยวย่นนะครับ ที่เราเห็นว่านั่งแล้วมันห้อย ไขมันที่มันห้อยที่มันย้อยอยู่นะ ก็เพราะว่าชั้นตรงเนี้ย มันหนา นะชั้นตรงนี้มันหนา ไม่ต้องจับของคนอื่นนะจับของเราเองดีกว่านะ โอเคไขมันใต้ผิวหนังมันลดลง นะไอ้ที่ห้อยที่ย้อยมันก็จะไม่ห้อย ขณะที่ สังขยา ชั้นเนี้ยมันหายไป สองชั้นนี้จะต้องไม่หดด้วย ถ้าหดมันก็จะเหี่ยว นะแล้วก็เหี่ยวถาวรน่ากลัวนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรา ใส่เข้าไปคือชุดที่สองก็คือป้องกันตรงนี้ไม่หดไม่เหี่ยวตรงกันข้ามจะเกิดความชุ่มชื้นและความกระชับของผิวหนังสองชั้นนี้ด้วยนะครับ เพราะสิ่งที่ได้จากการใช้ ไขมันใต้ผิวหนังลดลง ผิวหนังกระชับและแข็งแรง ไม่รับประทานอาหารเกินความต้องการของร่างกาย เรารู้ไหมใช่ไหมเพราะอะไร เพราะเราฟังซุปเปอร์ไฮโซชวิตรับประทานแล้วมันทำหน้าที่ยังไง แต่สำหรับคนที่ไม่เคยทราบมา ครีมอะไรทาเฉยๆเนี่ยนะมันกินน้อยลงเป็นไปได้เลยเราไปกินครีมแทนเลย ไม่ใช่ใช่ไหมเพราะมันซึมเข้าไป แล้วเอาไขมันไปเผาผลาญให้กลายเป็นพลังงานให้เราได้ใช้เราไม่ได้ใช้อาหารพวกแป้งที่เรากินเข้าไปแล้วก็สะสมอยู่เพราะเราก็กินอาหารน้อยลงนะครับ แต่พลังงานของเรายังมีอยู่เกิดขึ้นจากการเร่งเผาผลาญไขมันส่วนเกินด้วยครีมที่ซึมเข้าไปนั่นเอง นะครับ ทีนี้เวลาอธิบายอย่างนี้ เวลาอธิบายอย่างนี้ มันผิดนะ ผิดระเบียบของอย.เขาบอกว่าเครื่องสำอางเนี่ยทำได้แค่ทำให้ผิวสวยทำให้ผิวสะอาด ถ้าทำให้เพรียวเนี่ยไปเผาผลาญไขมันเนี่ยผิดความผิดของเราอีกแล้วสิกูจะทำยังไงวะเนี่ย คือมันเกิดคือทะเลนไปทำให้มันดีเกินเครื่องสำอางอ่ะนะฮะ ก็ทำยังไงล่ะ คือเราก็ผลิตทุกอย่างเนี่ยทุกอย่างที่ปลอดภัยเราก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปในเครื่องสำอางได้อย.ไม่ได้ห้ามใส่ตัวนี้เข้าไปด้วยใส่เข้าไป ตัวไหนที่ห้ามเราก็ไม่ใส่เราก็ใส่แต่ตัวที่เขาอนุญาตให้ใส่ก็เอาสมุนไพรล้วนๆที่เห็นเนี่ยแต่ละตัวเราก็รู้จักกันนะฮะก็ใส่เข้าไปแล้วก็สนิทสมดุลแล้วมันเกิดลดความอ้วนขึ้นมามันเป็นความผิดของเราเลย ผิดไหม โอ้แต่ว่าเขาหาว่าเราผิดเพราะฉะนั้นเวลาพูดก็ต้องเลี่ยงนะครับเวลาพูดต้องเลี่ยงบอกถ้ามันบอกว่าถ้าเราบอกว่าซึมลงไปแล้วลดไขมันส่วนเกินปั๊บผิดเลย เพราะอะไร ระเบียบของอย.เขียนไว้ว่าเครื่องสำอาง ซึมเข้าไปถึงไขมันใต้ผิวหนังไม่ได้ ไปลดไขมันส่วนเกินไม่ได้ นี่คือระเบียบนี่คือกฎนี่คือข้อจำกัดคำจำกัดความของเขานะฮะซึ่งจริงๆแล้วมันคือโบราณแต่ว่าเขาไม่เปลี่ยนเพราะนั้นก็ต้องปล่อยเขานะฮะ ก็เป็น เน้นการเผาผลาญเพื่อความเพรียวของต้นแขนต้นขาเอวและสะโพกนะครับ วิธีใช้ ผลิตภัณฑ์ทริมวัน เพียงทาพาเพรียว นวดครั้งเดียวเพรียวทันใจนะครับ เพียงทาพาเพรียวนวดครั้งเดียวเพรียวทันใจ ทำยังไงเดี๋ยวจะรู้กันแล้ว คือทาเพียงทาพาเพรียวก็คือทาวันละ2 ครั้งอาทิตย์หนึ่งมันก็จะลดลงไปประมาณ3 เซนบริเวณที่เรา มีไขมันมากที่สุดโดยเฉลี่ยนะบางคนก็ลดไปถึง5 เซนภายใน1 อาทิตย์จากการทาวันละ2 ครั้งครั้งละ2 นาที แล้วถ้าไม่เชื่อ ก็นวดครั้งเดียวเพรียวทันใจ นวดทั้งขวดนะก็จะเพรียวขึ้นไปชัดเจนเพรียวทันใจเลยคำถามก็คือนวดครั้งเดียวเพรียวทันใจแล้วทำยังไงเขาหยุดใช้เลยไหมเพรียวทันใจแล้วชาตินี้ฉันไม่ต้องใช้อีกแล้วเป็นไปได้หรือเปล่า เราก็ไม่ต้องขายกันสิใช่ไหมแล้วก็ไม่มีหรอกผลิตภัณฑ์ลักษณะนั้นในโลกนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องบอกก็คือว่ามีไว้คู่กายจะได้เพรียวสบายตลอดกาล เพราะฉะนั้นเราลองดูจำไว้ให้ดีนะครับ3ประโยคที่จำไว้เลย3ประโยคที่ทำให้เรารวยเราลองซ้อมพูดกันดีไหม ทางนี้พูด อะไรช่วงแรกนะฮะเพียงทาทาเพียวนะนวดครั้งเดียวเพรียวทันใจนะมีไว้คู่กายเพรียวสบายตลอดกาลนะจะได้จำได้เอาครับ1 2 3
เพียงทา เพียวนวดครั้งเดียวเพียวทันใจมีไว้คู่กายเพียวสบายตลอดกาล
เยี่ยมเยี่ยม รวยแน่ เคยมีเอวอย่างนี้ ไม่ค่อยอยากจะส่องกระจกเท่าไหร่ โอ้ความฝันอันสูงส่ง ง่ายๆครับทาวันละ2ฝานะครับ แล้ว ส่วนที่ลดลงไปนี่คือผลเฉลี่ยนะครับ ผลเฉลี่ยทั่วๆไปนะครับ แต่ว่าแต่ละคนถ้าเอาส่วนที่ลดลงไปมากที่สุดเนี่ยมาเฉลี่ยกันจะพบว่า 2.399 เซนในวันที่ 7 นะฮะ แล้ว เราก็มีสถาบันเดิมสแกน เดิมสแกนคือสถาบันเครื่องสำอางที่ทดสอบเครื่องสำอางที่มีชื่อของโลกอยู่ที่ฝรั่งเศสนะครับ